สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Crypto Talk อีกแล้วนะครับ ก็อยู่กับผมบก.แก๊ปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำการวิเคราะห์ราคา Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตนะครับ หลังจากที่ราคา Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาแรง สอง วันติดต่อกันนะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาทะลุยืนเหนือตรง เก้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการวิเคราะห์กันนะครับว่าตอนนี้คือตลาด Bull Run หรือว่ากระทิงเนี่ยมันกลับเข้ามาแล้วใช่ไหม แล้วก็ราคา Bitcoin เนี่ยจะสามารถกลับเข้าสู่ All Time High เดิมได้หรือเปล่านะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วนะ ก็รบกวนกด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของ Ricco ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะ ติดตามข่าวข้อมูลข่าวสารและการลงทุนแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับว่าแล้วเหตุผลอะไรครับที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวขึ้นแรงในรอบนี้นะครับ ก็หลักๆเนี่ยน่าจะมาจากการที่มีการแต่งตั้งประธาน เอส อี ซี หรือว่ากลต.สหรัฐคนใหม่นะ ก็ทำให้เกิดความคาดหวังถึงนโยบายการส่งเสริมคริปโตนะครับที่น่าจะมาอย่างเป็นรูปธรรมสักทีนะครับ แล้วก็อีกประเด็นสำคัญเนี่ยครับการที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับหลังจากก่อนหน้านี้นะครับเขามีการประกาศนโยบายภาษีตอบโต้เนี่ยอย่างค่อนข้างเข้มข้นนะครับ แต่ก็ท่าทีล่าสุดเนี่ยเริ่มจะมีการผ่อนคลายลงนะครับ แล้วก็จะมีการเจรจากับประเทศจีนด้วยนะ ก็ทำให้ตลาดการลงทุนหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมีการคลายความกังวลลงนะครับ แล้วก็ ทำให้ทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ราคา Bitcoin เนี่ยเป็นการปรับตัวขึ้นนะแต่ว่ามีสวนทางกับราคาทองคำนะครับที่ก็มีการปรับตัวย่อลงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นเนี่ยจากการที่กังวลในเรื่องของนโยบายภาษีตอบโต้เนี่ยครับ ต่อไปนี่เราไปดูในส่วนของผลตอบแทนสินทรัพย์ในช่วงที่ผ่านมากันแล้วกันนะครับว่า ทำไมถึงมองว่า Bitcoin เนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะกลับเข้าไปทำ all time high ได้นะครับสำหรับนี้นะครับก็จะเป็นกราฟิกที่แสดงถึงอัตราผลตอบแทนนะครับของสินทรัพย์ต่างๆนะครับ หลังจาก ปลายเดือนมีนาคมนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่าเป็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยครับ ทำผลตอบแทนได้ต่ำกว่าราคา Bitcoin แล้วก็ทองคำค่อนข้างมากนะก็คือทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาโดดเด่นที่สุดนะครับ แล้วก็ Bitcoin เนี่ยมีการทำผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกันมา แต่ว่าทั้งสองสินทรัพย์เนี่ยครับก็คือสามารถที่จะเอาชนะตลาดหุ้นได้นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาจะมีการออกมากดดันประเทศต่างๆในเกี่ยวในเรื่องของนโยบายภาษีตอบโต้เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่านโยบายภาษีตอบโต้เนี่ยมันจะส่งผลต่อ ตัวตลาดหุ้นหรือว่า ผลประกอบการของบางกิจการเนี่ยอย่างค่อนข้างจะชัดเจนนะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงสินทรัพย์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะดูเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับนโยบายภาษีตอบโต้สักเท่าไหร่นะแต่ก็มีการปรับตัวลงเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการปรับพอร์ตของนักลงทุนนะแต่ว่าถ้าเราพูดแต่ตัวพื้นฐานเลยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ทองคำแล้วก็ Bitcoin เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับนโยบายภาษีตอบโต้นี่ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ตลาดหุ้นเนี่ยจะเกี่ยวพันค่อนข้างเยอะนะก็เลยทำให้สองสินทรัพย์เนี่ยครับสามารถที่จะ ทำผลตอบแทนได้โดดเด่นทีเดียวนะแต่ว่าถ้าเกิดไป เปรียบเทียบ Bitcoin กับทองคำเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เนี่ยทองคำเนี่ยเขาเอาชนะ Bitcoin ได้ค่อนข้างขาดลอยนะก็ ปีที่แล้วเนี่ย อี ที เอฟ ของทองคำเนี่ยแพ้ Bitcoin นะแต่ปีนี้เนี่ยกลับกลายเป็นทองคำชนะ Bitcoin นะก็คือตัวกองทุน อี ที เอฟ ทองคำเนี่ยครับมีกระแสเงินไหลเข้าเนี่ย กว่าอ่า สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็ Bitcoin แต่ในส่วนของ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยกลับมีเงินไหลออกนะครับถ้านับถ้านับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยคือเงินไหลออกเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน สี่ร้อย ล้านดอลลาร์นะครับก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยทองคำครับก็เลยเอาชนะ Bitcoin ไปได้แต่ว่าถือว่า Bitcoin ก็ถือว่าลงค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับนโยบายการประกาศไอ้ภาษีตอบโต้ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ คราวนี้มันจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ เม็ดเงินนะครับเริ่มมีการไหลกลับไปยัง Bitcoin อี ที เอฟ แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผนภูมิประกอบกันนะครับอ่านี่ก็จะเป็นข้อมูลจากทาง CoinGlass นะครับก็มีการรายงานนะครับว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยครับกองทุน อี ที เอฟ Bitcoin เนี่ยมีเม็ดเงินไหลเข้านะครับสุทธิเลยนะ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐถือว่าเป็นการกลับเข้ามาซื้อในที่มีนัยสำคัญอย่างมากนะครับหลังจากที่มีการไหลออกมาเนี่ยอย่างต่อเนื่องหลายสัปดาห์นะครับแล้วก็การซื้อนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือถือว่าเป็นการซื้อที่เรียกว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคมของปีนี้เลยเรียกว่าตั้งแต่ในรอบแบบ สองสาม เดือนเลยนะที่ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาขนาดนี้นะครับอ่าก็คือนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย อี ที เอฟ ของ Bitcoin เนี่ยมันมีการไหลออกเนี่ยถึง สามสิบสาม วันนะครับมีการไหลเข้าเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับอ่าก็ทำให้ตรงนี้เป็นการบอกด้วยว่านักลงทุนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มั่นใจใน Bitcoin มากนักนะแต่ว่าตอนนี้แนวโน้มนะครับเริ่มที่จะมีแรงซื้อใน Bitcoin อี ที เอฟ กลับมาแล้วนะแล้วก็ยอดการเปิดสถานะนะครับ Open Interest เนี่ยของ Bitcoin Future ในตลาด ซี เอ็ม อี เนี่ย ซี เอ็ม อี นะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะอันนี้คือเป็นการบอกเลยครับว่านักลงทุนเนี่ยเริ่มที่จะมีความมั่นใจในเชิงบวกแล้วนะครับต่อ Bitcoin นะครับเมื่อ เทียบกับในอดีตนะฮะก็ตรงนี้ถือว่าแรงซื้อที่เข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นแรงซื้อจากสถาบันตัวจริงนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีอีกหนึ่ง indicator นะครับที่จะบ่งบอกว่าแรงซื้อที่เข้ามาช่วงนี้เนี่ยมันเป็นรายย่อยนะครับหรือว่าเป็นนักลงทุนสถาบันกันแน่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับที่เห็นเนี่ยครับก็เป็นดัชนี Coinbase Bitcoin Premium แล้วก็เป็นดัชนีนะครับที่ใช้วัดความแตกต่างของราคา Bitcoin นะครับบน Coinbase ที่เป็น Exchange ของอเมริกานะครับแล้วก็ เทียบกับ Binance นะครับที่เป็น Exchange ที่มีเป็น global นะครับก็มีการเปรียบเทียบกันมีครับว่าถ้าเป็นแพลตฟอร์ม Coinbase Pro เนี่ยจะให้บริการกับนักลงทุนสถาบันในสหรัฐเป็นหลักนะขณะที่ Binance เนี่ยฐานผู้ใช้งานเนี่ยเป็นรายย่อยทั่วโลกนะครับตรงนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าค่าพรีเมียมของ ใครครับ ใครรายใดรายหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Bit ไม่ว่าจะเป็น Binance หรือว่า Coinbase เนี่ยมากกว่ามากกว่ากันนะก็จะเป็นการบ่งบอกเลยครับว่าณตอนนี้เนี่ยนักลงทุนนะครับเป็นสถาบันหรือว่ารายย่อยเนี่ยเข้ามาซื้อ Bitcoin เนี่ยมากกว่ากันนะฮะก็ทีนี้ไปดูช่วงครึ่งแรกของเดือนเมษายนเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าสัดส่วนของนักลงทุนเนี่ยยังเป็นรายย่อยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ เริ่มที่จะเห็นแรงซื้อของนักลงทุนสถาบันเนี่ยเริ่มมากขึ้นนะก็คือดูได้เลยครับว่าตรงค่าพรีเมียมนะที่เป็นเส้น เส้นสีเหลืองนะครับของตัว Coinbase เนี่ยมันเริ่มที่จะปรับตัวมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่ค่าพรีเมียมตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นข้อมูลจากทาง CoinGlass นะครับก็ตรงนี้เป็นการยืนยันในเรื่องของข้อมูล on chain ได้ครับว่า นักลงทุนสถาบันเนี่ยเริ่มที่จะเข้าซื้อใน Bitcoin นะครับอย่างมีนัยสำคัญแล้วนะก็ต่างจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ยังมีแต่นักลงทุนรายย่อยนะครับก็ อันนี้น่าจะสร้างความมั่นใจได้ระดับหนึ่งนะต่อไปเราไปดู indicator สำคัญนะครับอย่าง Stock to Flow Model กันนะว่ามีการคาดการณ์ราคา Bitcoin ไว้อย่างไรบ้างนะฮะอันนี้จะเป็นโมเดลอ่ะ Stock to Flow Model นะของทาง Plan B นะเอาไว้คาดการณ์ราคา Bitcoin นะครับก็สำหรับโมเดลนะครับโมเดลนี้เนี่ยก็มีการประกาศบทวิเคราะห์ออกมาล่าสุดเนี่ยครับอ่าก็จะมีการพูดถึงตรงค่าเฉลี่ยขึ้นที่สองร้อยสัปดาห์ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้ราคา Bitcoin นะครับมันอยู่ในช่วงของการสะสมกำลังหรือว่าช่วงที่เป็น consolidate นะครับก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีพฤติกรรมของราคานะครับที่ใกล้เคียงกับ แนวโน้มที่เกิดขึ้นในอดีตนะลองดูนะครับที่เป็น อ่าเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นที่สองร้อย สองร้อยสัปดาห์นะครับแบบธรรมดาก็คือตัวเส้นสีดำนะครับในในภาพนี้นะครับลองดูเส้นสีดำนะครับอ่าถ้าเกิดว่ามาบรรจบกับค่าเฉลี่ยเรขาคณิตที่เป็นสองร้อยสัปดาห์นะหรือว่าเส้นสีเทาหรือว่ามันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่มีการคำนวณที่มันละเอียดซับซ้อนขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเกิดตัวสองเส้นเนี่ยครับมันมาบรรจบพบกันนะครับมันก็จะตามมาด้วยการพุ่งขึ้นของราคา Bitcoin นะครับก็ลองไปดูตรงอ่า กรอบสีเหลืองนะครับที่ทางกราฟิกนี้เขาได้ทำไว้นะจะเห็นไหมครับว่าพอเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยสัปดาห์เนี่ย แบบ ทั้งสอง สองร้อยสัปดาห์เนี่ยครับ ที่เป็นเส้นสีดำแล้วก็เส้นสีเทาเนี่ยขึ้นมาอ่าเรียกว่ามาชนกันเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะตามด้วยการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับของราคา Bitcoin นะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราไว้ดูในการพิจารณาแนวทางได้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าก็ต้องดูปัจจัยอื่นๆเนี่ยประกอบกันตามไปด้วยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่ง indicator นะที่เรียกว่า ถูกพูดถึงในช่วงที่ผ่านมาก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin แล้วก็ทองคำนะครับสำหรับชาร์ตนี้นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแล้วก็ราคา Bitcoin นะครับก็ดูที่พฤติกรรมราคาของทองคำนะหรือว่าตรงเส้นสีเหลืองนะครับเปรียบเทียบกับ Bitcoin ที่เป็นเส้นสีส้มนะครับถ้าเราดูข้อมูลนี้นะจะเห็นนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ราคา Bitcoin เนี่ยเป็นขาขึ้นเนี่ยบิตอ่าราคาทองคำนะครับราคาทองคำเป็นขาขึ้นนะฮะราคา Bitcoin เนี่ยก็จะเคลื่อนไหวแบบ sideway ไปด้วยนะลองดูภาพประกอบตามเห็นไหมครับว่าพอทองคือพอราคาทองคำเนี่ยเขาขึ้นนะครับอันอันนี้อันนี้ราคาทองคำ sideway นะครับ Bitcoin ขึ้นนะครับแต่พอราคาบิตราคา Bitcoin ขึ้นราคาทองคำก็จะเป็น sideway นะครับตรงนี้ก็จะบอกได้ถึงพฤติกรรมราคาของสองสินทรัพย์ที่ถูกมองว่ามันเป็นอ่า store of value เหมือนกันนะครับอ่าแล้วตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำเนี่ยก็คือสามารถที่จะขึ้นไปทำ all time high ได้ก็คือขึ้นขึ้นไปแตะจุดสูงสุดนะครับที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์นะตอนนี้ก็มีการปรับตัวลงมาแล้วกับแล้วก็สวนทางนะครับกับราคา Bitcoin เนี่ยที่มีการปรับตัวขึ้นนะก็นั่นแปลว่าตอนนี้เหมือนเม็ดเงินเนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับที่มันจะมีการสลับกลุ่มเล่นนี่ก็คือเปลี่ยนจากทองคำเนี่ยไปอยู่ใน Bitcoin นั่นเองนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลนะที่อ่าเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจลงทุนนะต่อไปเรามาดูอีกหนึ่ง indicator นะครับนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin แล้วก็ Dollar Index นะครับก็เมื่อไหร่ก็ตามแต่นะครับที่ตัว ดี เอ็กซ์ วาย หรือว่าดัชนีค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวลดลงลดลงแรงนะครับราคา Bitcoin เนี่ยก็จะมีการปรับตัวขึ้นด้วยแล้วก็มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่า Bull Run เนี่ยก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับก็คือตัวสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยครับดัชนีค่าเงินดอลลาร์เนี่ยกำลังปรับตัวร่วงลงอย่างรวดเร็วที่สุดเลยนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสามนะซึ่งมันก็จะเป็นการพฤติกรรมเนี่ยมันอาจจะไปคล้ายกับในช่วงในอดีตที่ผ่านมานะครับที่พอตัว Dollar Index นี่ครับมันมีการปรับตัวลงเนี่ยพวกราคา Bitcoin แล้วก็ Altcoin ต่างๆเนี่ยก็จะปรับตัวขึ้นแรงด้วยนะครับอ่าอย่างเช่นอย่างเช่นในช่วงประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยราคา Bitcoin แล้วก็เหรียญ Altcoin เนี่ยค่อยๆเริ่มฟื้นตัวขึ้นจากตลาดหมีในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ตอนนั้น Bitcoin ก็คือลงไปทำจุดต่ำสุดแล้วนะครับในช่วงไตรมาสสี่ของปี ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสองนะจากนั้นก็คือพุ่งขึ้นมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วจากจากการที่เอ่อตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยครับเขามีการปรับตัวลงนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนี่ยสำหรับตัวดัชนีดอลลาร์หรือว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยเขาก็มีการหลุดแนวรับสำคัญลงมาแล้วด้วยนะครับอ่าจุดแนวรับสำคัญที่ระดับ เก้าสิบเก้าจุดห้า จุดนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งชี้วัดได้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการอ่อนค่าลงเนี่ยครับราคา Bitcoin ก็มีโอกาสนะครับที่จะกลับมาเป็น outperform แทนได้เช่นกันเรามาดูสถิติสุดท้ายกันนะครับต้องบอกว่ามันเป็นแค่สถิตินะครับมันก็ไม่อาจที่จะไป สามารถที่จะนำไปใช้ในการวิเคราะห์การลงทุนทั้งหมดได้นะเพียงแต่ว่าอ่ามันอาจจะเป็นเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้คาดการณ์ได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะลองดูครับว่าพฤติกรรมของราคา Bitcoin นะครับในช่วง หนึ่ง ปีนั้นจากเกิด halving เนี่ยนะครับก็คือปีนี้เนี่ยแหละนะครับ ราคา Bitcoin เนี่ยมักจะปรับตัวขึ้นอย่าง parabolic หรือว่าขึ้นแบบบ้าคลั่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนะลองดูในกรอบสีเขียวนะครับที่ผมตีไว้แล้วกันนะครับคือทุก cycle เนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่ Bitcoin เนี่ยมันจะปรับตัวขึ้นแรงนะครับในช่วงไตรมาสสองก็จะเป็นช่วงแบบราคา Bitcoin ก็จะเริ่มนิ่งๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ Bitcoin ก็จะขึ้นแรงเนี่ยหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะแล้วก็จะไปทำจุด peak นะครับที่เดือนตุลาหรือพฤศจิกายนอะไรเงี้ยนะครับก็ อาจจะยังไม่ถึงเดือนกรกฎาคมนะผมว่าในไตรมาสสองนี่หรือว่าเข้าพฤษภานะครับมันจะเป็นช่วงช่วงของการสะสมราคาหรือว่า consolidate อาจจะเป็น sideway up หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าการขึ้นแบบแรงๆเนี่ยอาจจะเกิดในไตรมาสสามนะถ้าเกิดเราเทียบจากสถิตินะครับที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า ข้อมูลที่เป็นข้อมูลในอดีตนะก็ไม่สามารถที่จะชี้วัด สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งหมดได้สำหรับสุดท้ายแล้วครับเรามาดูกราฟเทคนิคในระยะยาวกันบ้างนะอันนี้เป็นกราฟระดับ week นะครับของ Bitcoin นะก็จากการที่ราคา Bitcoin นะครับมีการปรับตัวลงมาเนี่ยแล้วก็ยังไม่ต่ำกว่าหัวของ ของทาง ที่เป็น wave หนึ่งตรงนี้นะหรือว่าสามารถจะยืนเหนือระดับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ได้เนี่ยตรงนี้ครับทำให้แนวโน้มนะครับที่การขึ้นมาขาขึ้นรอบนี้ตั้งแต่ตรง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เนี่ยคือขึ้นมาจนถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนี่ยมันอาจจะอยู่ใน wave สามใหญ่นะครับเพราะว่าคือการการที่ลงมาตรงนี้ครับถ้าเราวัดด้วย Fibonacci เนี่ยมันมีการลงมาแค่ตรงแนว สามสิบแปดจุดสอง นะครับก็คือจริงๆมันอาจจะยังอยู่ใน wave สามก็ได้หรือว่าถ้าเกิดมองว่ามันมีการลงทำ wave สี่เนี่ยอ่ามันก็ มันอาจมันก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าการปรับฐานใหญ่เนี่ยมันจบลงไปแล้วแล้วก็น่ากำลังเข้าสู่ wave สุดท้ายนะครับหรือว่า wave ห้านะครับหรืออาจจะยังไม่อาจจะยังไม่เกิด wave สี่ก็ได้นะมันก็ยังตีความได้หลายแบบนะคืออาจจะยังขึ้น wave สามนะครับหรืออาจจะต้องลง wave สี่แต่ที่แน่ๆเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยต้องคิดว่าในเมื่อจบการพับฐานแล้วเนี่ยราคาก็น่าจะยังปรับตัวขึ้นต่อได้นะโดยที่เป้าหมายนะก็คือการขึ้นไปทดสอบนะที่ระดับจุดสูงสุดเดิมนะที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับก็ถ้าเกิดผ่านไปได้ทีนี้เราก็จะสามารถมองให้ถึง all time high ในอนาคตต่อเนื่องที่ระดับ หนึ่ง แสนสองหมื่น ดอลลาร์หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับที่เป็นเป้าหมายที่เราเคยให้ไว้นะครับอ่าลองดูอีกทีก็ได้นะว่าถ้าเกิดใช้ตัว Fibo Extension นะครับ อ่าแล้วก็อาจจะมองเป้าแรกได้นะครับที่ตรง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ตรงนี้นะครับหรืออาจจะเป้าไกลกว่านั้นนะครับอาจจะเป็น wave สามหรือ wave ห้าอะไรก็ตามแต่นะครับที่ หนึ่ง แสนแปดหมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็อันนี้เป็นเป้าระยะยาวนะครับ ก็มองว่าตอนนี้ถือเป็นจังหวะที่ดีนะที่จะลองเข้ามาลองเทรด Bitcoin นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคนะครับ ก็ยังมองว่า มีโอกาสนะครับที่จะกลับเข้าสู่ Bull Run แล้วก็ทำ All Time High ได้นะครับ ก็เนื้อหาของคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ มาอัปเดต ในเรื่องของราคา Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตกันนะครับ ก็ยังไงใครที่ฟังคอนเทนต์แนวนี้นะครับแล้วชอบนะก็สามารถกด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ของ Ricco ไว้ได้กันไว้ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ ช่วยกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดทุกคอนเทนต์นะครับอ่าวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะมาวิเคราะห์ตลาดคริปโตกันต่อไป ดูที่จะ Bull Run ได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ